ใหม่ล้อยาง Wide Hi-lug เต็มประสิทธิภาพทั้งนาแห้งและนาน้ำ ด้วยยางขนาดใหญ่หน้ากว้างถึง สิบหกจุดเก้า นิ้ว เพิ่มแรงฉุดลากลดการลื่นไถลขณะทำงาน เพิ่มแรงยึดเกาะตะกุยดินได้ดีลดอาการล้อฟรีขณะทำงาน ด้วยบั้งยางสูงถึง ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร พร้อมลุยหล่มทำงานได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุด ด้วยบั้งยางขนาดใหญ่พร้อมเพิ่มระยะห่างระหว่างบั้งลดโอกาสดินอุดตันสะบัดโคลนออกได้ดี ลุยงานอย่างมั่นใจ หมดความกังวลเรื่องหล่ม ด้วยล้อยางแบบใหม่ Wide Hi-lug พร้อมแล้วในแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช และ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต